อาสบายดี สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เมิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมาโอ้มื้อนี้ได้ยังเบาตกตา
มื้อนี้ได้ต้มขางัวพี่น้อง
นี่น้องเอ้ย
ขาวัว
ขาอัว
ขาวัว
ค่ะ จะได้
ภาษาไทยเอิ้น
นี่พี่น้อง โอ้แซ่บๆเลยพี่น้องนี่ กับแจวหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่ เต็มถ้วยเลยแจวพี่น้องมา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 
เจียวมีผักมีพี่น้องเอ้ย
ผักกับผักแกมอยู่เบื้องนี่พี่น้องนี่ มันนั่นโพดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่พี่น้องเอ้ย นี่เปื่อยๆเลยพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้พี่น้องแซ่บ
นี่เอ็นนี่ เปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อ
มาพี่น้องมา
เอามาเด้อเอฟ ซี มา มาเด้อ เอฟ ซี มาสกูสปนมื้อนี้กินข้าวนำเบาเซียนเด้อแซ่บๆมื้อนี้
มาเด้อ เอฟ ซี มาสกูสคนมาเก็บข้าวน้ำบาตุกตาเด้อแซ่บมื้อนี้พี่น้องต้มขางัวพี่น้อง
โอ้เปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ดึกๆดึกๆเลยนี่พี่น้องนี่ เปื่อยคักเปื่อยแน่เนาะพี่น้องเนาะ อืม
อืมเออจ้ะ
บรรยากาศหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย หนาวแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้เออมันจะคล้ายคือมีหิมะตกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าคล้ายคือมีหิมะตกพี่น้องเอ้ยฟ้าก็มันมืด มืดคักมืดแน่เลยพี่น้อง ตัวแน่ นอนดัน เริ่มมาที่กันเลย ใช่แล้วตอนนั้นโอนจานอัน ลองแตะเลยเนี่ย อืม ผักอันนี้ ผักคันจอง หรือว่าผักตบเนาะพี่น้องเนาะ ไปเตรียมมาผักตบมักขนาดได้พี่น้องโอ้ ลืมมานั่น อยู่ในตู้เย็น อยู่มาเจอ
แล้ว
ผักกระเดา
เด้อ
เริ่มผักเดาพี่น้องเอ้ยของโปรดใบเทียนเนาะ ฝนตกด้วยนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินข้าวนอกบ้านฝนตกซ้ำพี่น้อง อืม ของโปรดใบเทียนเลยพี่น้องเอ้ยมา จัดไป มาพี่น้องมาลงท้องเลย ของโปรด เอาไปหมัก ขม ว่า
นี่พี่น้องไอ้ดอก
<laughs> คำใหญ่แท้เนาะพี่น้องบัดนี้เนาะมา พี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆเลยลงท้องเฮาวันนี้ อืม
อืมพี่น้องโอ้พี่น้องเปียกขนาด
นี่โอ้เปื่อยคักเปื่อยแน่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
โอ้ฝนตกพี่น้อง
ว่าฝนตกอีหลีได้พี่น้อง <laughs> หมดแล้วแหละ
ใช่
ได้
โอ้ย
เอาวัว
นี่คือคำใหญ่ๆรถพี่น้อง
อืม ใส่คำใหญ่ๆแม่เด้ตัวได้คำใหญ่ๆคน
อืมเอาจับ
อืม
นี่พี่น้อง โอ้เอ็นคำใหญ่ๆโลดพี่น้อง
แม่กินคำใหญ่ๆ เปื่อยเลยดึงๆดึงๆพี่น้อง ต้มเห็ดซุป ก๋วยเตี๋ยวเด้พี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บ เย็นโอเค โอ้กินทรมานแท้พี่น้อง
ฝนก็ตกพี่น้อง
บลาหมดเลยแล้วเด้อ เบิดแล้วเอ้ยเข้าในก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้บางยานนี่ฝนตกพี่น้อง ลีมากินอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมาโอ้ อืม คมครับ อันนี้แห้งแซ่บ โอ้ โอเค
นี่พี่น้องเอ้ย
จะโอ้เลยสิ ต้องหายาก เอิ่มจะจำไว้นี่ มาว่าจะวันเดือนนี่ ก็เลยตั้งเอาเรียนเปิด
อืมมา
โอ้ตัวนี้ยังบ่เปื่อยเท่าไหร่ แต่ก็เปื่อยพี่น้อง ไม่ โอ้ เมนูมื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บบ่แม่ จะได้เมนูมื้อนี้
แซ่บลูกหลาน
แซ่บกับปากแน่ลมแน่นอน เอฟ ซี เนาะ จะน้อย จะน้อยลูกหลานว่าอีแม่ให้ อีแม่ บ่แซ่บ อืม เอ็น พี่น้องเอ้ยเอ็น อืม กบกบ ว้าวเปลี่ยนอะไรอย่างที่สับ เจ็บมา เอา คลิปนี้ ขอจบตอนนี้ก่อนเนาะเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมคือเก่าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้อีเมลน้องๆและก็ใบเทียนเนาะเอาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย